ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ผมจะพามา อัปเดตงานตอนเช้านะครับ ที่ทำไปเมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานผมลาหยุดนะครับ ผมไม่ได้มาทำกับเขาช่างเบิ้มนะครับ เมื่อวาน วันนี้ช่างขอลาหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ หยุดหมดนะครับ บันได ยังไม่ได้ทำนะครับ บันไดนะครับ รออุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ ฝานะครับใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ รอแต่เก็บนะครับ รอเก็บงานนะครับ นี่นะครับ ห้องพระอาจารย์นะครับ ฝาด้านนอกด้านในนะครับ ใส่ เรียบร้อยหมดนะครับ นี่ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวเก็บรอย รอยต่ออีกนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ทำฝ้านะครับ ฝ้าบนแล้วก็ รอบกุฏินะครับ ทำฝ้าบนรอบกุฏิแล้วก็ ใส่ราวนะครับ ใส่ราวกันตกด้วยนะครับ ส่วนราวนี้อาจารย์เปลี่ยนแผนนะครับทำเอาเป็นเหล็กนะครับ เอาเป็นเหล็กทำนะครับจะมาตรฐานกว่าอาจารย์บอกนะครับ นี่ครับด้านนอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านนอกนะครับ ขึ้นมากุฏิพระอาจารย์นะครับ ชมวิวนะครับ สวยนะครับ มองเห็นได้ไกลนะครับ เห็นภูเขาหลายลูกนะครับ หลังนี้นะครับถูกใจพระอาจารย์นะครับ
แข็งแรงเลย
จุด ชมวิวด้วยนะครับ สวยนะครับ ถูกใจบ่อาจารย์ หลังนี้
เดี๋ยวก็เปียกเนาะ งามที่ใจ
นะครับ ถูกใจพระอาจารย์สุดๆนะครับ
ได้ส่วนดีงามทรง กว้างเหมือนที่นอน
ด้านในจะเป็นสองห้องนะครับ ปล่อยโล่งนะครับ ให้พื้นที่มันกว้างนะครับ
แล้วตู้เอาของไว้นะ
ด้านล่างนี้รอพี่อ๋อมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่อ๋อสั่งอุปกรณ์นะครับ
เอาเอาตัวเหล็กคานมันเสร็จด้านล่างนะ
เออ ต่อไปเราเทคานก่อนนะครับ
ผมบันผมถม
รอพี่อ๋อมาสั่งอุปกรณ์นะครับ
แล้วเหล็กคานนะเทคานไว้อย่าอย่ายึด
เหล็กช่วงล่างนะครับ มา- มาตรฐานนะครับ ยังไม่ทรุดนะครับ ปกตินะครับ ขนาดรับน้ำหนักนะครับเนี่ย เป็นเหล็กกล่องสี่คูณสี่มิลห้านะครับ เหล็กหนานะครับ ไม่ทรุดนะครับผม เดี๋ยวพี่อ๋อมาก็สั่งอุปกรณ์ทำงานต่อนะครับ เพราะยัง พี่อ๋อยังไม่สั่งนะครับ เหล็ก เหล็กคานนะครับ <coughs> เหล็กคานแล้วก็ปูนนะครับ
ปูนเทคานน่ะถมดินบัน
แล้วก็ทำบันไดนะครับ
ได้เย็นเลยที่พอส่งให้แมวกัน ขึ้นเฮ็ดนั่นมาเป็นนกทุกเลย
จากการบูรณะนะครับ หลายวันนะครับ ก็ดูสะอาดหูสะอาดตานะครับ โล่งหมดนะครับ จะมองเห็นวิวได้ไกลนะครับผม วิวรอบ รอบวัดนะครับ นี่ครับส่วนกระเบื้องนะครับ ช่างกระเบื้องก็ทำงานได้เร็วนะครับผม ฝีมือนะครับสงสัยวันนี้หยุดนะครับ พอลุยงานมาหลายวันแล้ว นี่ครับยัง ยังตรงบันไดนะครับ ยังไม่ทำนะครับ นี่ทำรอบฐานก่อนนะครับผม งานที่วัดก็อาจารย์นะครับจะ บูรณะไปเรื่อยๆนะครับกับพี่อ๋อนะครับ จนกว่ามันจะสวยงามนะครับ นี่ครับชมวิวนะครับอยู่วัดนี้สูงนะครับ อยู่ที่สูงนะครับวัด มองเห็นวิวนะครับวิวสวยนะครับ ไม่ไปอ่ะ
พอรถมันหมด
โอ้ รถสิบล้อ
ที่จอดรถ
นี่แผ่นวิว่าบอร์ดนะครับที่เหลือนะครับเหลืออยู่ สามแผ่นนะครับแผ่นฝาสามแผ่น ส่วนฝาด้านในเหลือสี่แผ่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับอาจจะได้รื้อห้องน้ำนะครับ ทำห้องน้ำ ห้องน้ำใหม่นะครับผม
ยับมานี่ก็ได้หลัง
รื้อ รื้อทำหลังคาใหม่นะครับ
เอามันเก่าเอามันใหม่ก็ได้ครับ แค่ขยับออกมาทีเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ยับยับ จะงามครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับช่วยดูโฆษณาด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณาผมนะครับเพราะรายได้ผมยัง ไม่เยอะนะครับ ก็ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม